โอ้โห
วันนี้ของเยอะฉันถือเองดีกว่า
อ๋อ อ๋อ
อลิส ทุกคนจ้าสบายดีไหม อ๋อ เอ๊ะ วันนี้ก็มาช่วยมานะจังเหรอจ๊ะ
ครับ
คงจะเหนื่อยแย่เลยอะเนาะ
เราเหนื่อยบ้างไหมนะ ก็เรา ไม่ได้ทำอะไรเลย
หมวกฉัน อ่ะฉันเก็บให้นะ
ผมไปด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทั้งตัวเตี้ยกว่า วิ่งได้ช้ากว่า เรี่ยวแรงน้อยกว่า ต่อให้พยายามแค่ไหน ก็เป็นเหมือนรุ่นพี่ไม่ได้ อยากตัวใหญ่อยากแข็งแรงขึ้น ยิ่งกว่ารุ่นพี่ แต่คงทำไม่ได้หรอก
ก็ลองทำดูสิ ฉันจะทำให้ความปรารถนานั่นเป็นจริงเอง
จุนคุง นี่นาย
เอาละ นานๆทีก็ต้องเอาจริงกันบ้าง มอบความมืดของนายมาซะ อืม อ๋อ อะไรอ่ะ มองทำไม
นั่นมันช้างเหรอ
ช้างช้างเป็นเป็น
น่ารักจัง
เสียมารยาทสุดๆเลย
ตรงนี้อันตรายรีบหนีไป
ชารุรุ ริตี้เคียว Love Link L O V E
ต้องมาตึกตักกับฉันหรอกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ แข็งแกร่ง ออกจะน่ารักอะ
อย่ามาพูดว่าน่ารักนะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ บอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้นะฉันเอาจริง
ฉันก็ไม่กลัวหรอก ต้องช่วยจุนคุงให้ได้
ไม่เห็นจะต้องช่วยอะไรเลย ฉันก็แค่ทำในสิ่งที่หมอเนี่ยต้องการเป็นจริงเนาะ
แข็งแกร่งขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นดูเป็น